สวัสดีค่ะทุกคนครูเอญ่าอภิญญาพันธสาค่ะ วันนี้นะคะกับปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะนะคะ Day ที่ 9 แล้วนะคะ วันนี้ค่ะบอกเลยว่าคีย์แพงมากๆเลยนะคะสู้ต่อไปหากหัวใจของคุณยังเต้นอยู่นะคะทำไมเป็นแบบนั้นล่ะนะคะแน่นอนค่ะนะคะวันนี้ที่เรายังมีลมหายใจอยู่นั่นคือความโชคดีที่สุดในชีวิตของเราแล้ว และมีหลายคนถามครูค่ะครูขาหนูเหนื่อยเหลือเกินหนูท้อเหลือเกินหนูไม่รู้หนูจะไปต่อได้ยังไงค่ะหนูรู้ค่ะว่าหนูต้องสู้แต่หนูหาทางที่หนูจะสู้แบบไหนคะครูนะคะหนูถึงจะมีพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ตอบได้ง่ายมากๆเลยนะลูกนะวันนี้คุณลองนึกดูค่ะว่าคนที่อยู่ข้างหลังของคุณน่ะเขาสุขสบายแล้วหรือยังถ้าวันนี้คุณเห็นแก่ตัวคุณตัดสินใจว่าเฮ้ยให้ฉันตายไปมันจะได้จบทุกสิ่งทุกอย่างจะได้จบสักทีคุณลองนึกดูนะคะว่าลูกของคุณ